ข่าวดีสำหรับแฟนๆ แนวเรื่องราวอบอุ่นหัวใจผสมผสานเรื่องลี้ลับ เมื่ออนิเมะเรื่อง Kaya-chan Isn't Scary หรือคายาจังไม่กลัวหรอกนะ ได้มีการเผยความคืบหน้าล่าสุด อนิเมะเรื่องนี้มีกำหนดการฉายตอนแรกในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2026 โดยตัวอย่างที่ถูกปล่อยออกมาได้เน้นย้ำถึงแก่นหลักของเรื่องราว นั่นคือชีวิตประจำวันของคายาจัง เด็กมีปัญหาในโรงเรียนอนุบาล แต่ผู้ใหญ่ไม่มีใครรู้ความลับของเธอ จนกระทั่งอาจารย์จีเอะได้รับมอบหมายให้ดูแลเธอ และได้รู้ถึงความสามารถที่ซ่อนอยู่ของคายาจังในการมองเห็นวิญญาณร้าย และปราบพวกมันด้วยหมัด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับหนูน้อยวัย 5 ขวบคนนี้ ที่ก่อปัญหาทั้งๆที่เธอแค่พยายามช่วยเหลือคนอื่น โดยจะมีอิเซไคโจโจจะมาร้องเพลงเปิดเรื่องมาโบโรชิโนะยูคุเอะขณะที่ SAK and Tao จะร้องเพลงปิดเรื่อง Playmore featuring คายาจัง ไหนใครรอคอยอนิเมะเรื่องนี้บ้าง ฝากคอมเมนต์กันหน่อย